สบายดีเด้อจ้าพี่น้องจ๋าอากาศทักทายสบายดีพี่น้องปองปายเบิดสุขุสุขคนเด้อ นี่ก็มาพบพ่อกับดาวอีกแล้ว มื้อนี้ดาวมี ข่าวดีมาบอกจ้า ข่าวดีที่ว่านั่นก็คือ ตอนนี้ดาวกะได้ใบขับขี่มาแล้ว นี่ ใบขับขี่ที่ดาวไปเซ็งมื้อนั้น มื้อวันหยังวันศุกร์เนาะวันศุกร์ของอันอาทิตย์ก่อน และ วันนี้ เขาจะบอกว่าอาทิตย์หนึ่งบัดเลยเอื้อยอันที่เฮาอันไปเซ็งในหันแหละเขาเจ้าเลยว่า วันพฤหัสจะเอาเอกสารมายื่นเอาโลดเด้อ วันนี้ก็เลยให้หลาน ให้อัน หลานชายลูกชายของอันลุงกากลูกชายของไอ้กาก เพราะว่าเพิ่นนั่นแล่นรถโดยสารเนาะแล่นรถโดยสารประจำทางบ้านเฮานี่แหละบ้านคันธาจารหา อันนั้นหาในเมืองสะหวันนะเขตในตัวเมืองสะหวันนะเขตเพิ่นแล่นประจำทุกมื้อ ก็เลยฝากเอกสารนำเพิ่นว่าไปยื่นเอาใบขับขี่ให้อาแหน่เด้อ ก็ได้ได้มาแล้วหลังจากที่ได้มาแล้ววานนี้เนาะเฮาก็ ถามไอ้บอยแน่ตะกี้ว่าสิไปให้อันให้ไอ้บอยหัวหน้าบอยเฮ็ดให้ บัดแล้วก็ถามอ้ายแน่อ้ายเพิ่นผู้อยู่วิระ มันก็มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ สวัสดีปะลุง
สบายดีปะลุง
ก็เลยตะกี้ว่าสิโทรแซ่อันโทรวิดีโอคอลเลยแซ่หน้าจอเอานะแล้วก็ถามเราว่าเฮ็ดจังใดจังใด บัดแล้วก็เลยเว้ากันกับไอ้บาง ตะกี้ว่ามื้อนี้น่ะสิไปอัน หาอันหัวหน้าหาไอ้บอยให้ไอ้บอยเฮ็ดให้
เอาไปน้ำ
บ่ได้ไปลูกก็เลยบ่ได้ถามกัน ว่าสิโทรหาไอ้เป้ไอ้เป้ผัดพอดีถึงโมงเลิกเวียกหั้นนะจนค่ำเลยค่ำเติบแล้วว่าในสี่ห้าโมงแลงเลยไอ้เป้ก็เลยบ่ว่างเราเลยว่าตอนเช้าของมื้อนี้เด้อจังโทรหาเรา แต่ว่า เฮาก็เลยว่าเว้ากันกับไอ้บางว่าเออเดี๋ยวเขาเบิ่งอันใน YouTube ก็เลยพากันเข้าเบิ่งใน YouTube ว่าเฮ็ดจังใดจังใด เฮาก็เลย พากันลองเฮ็ดลองเบิ่งกับไอ้บางกะ เข้าไปเบิ่งบ่อนอันกอก
สวย
ช่วย
สวยสวย
<laughs> ช่วย
สวย
ก็เลยพากันเฮ็ดลองเบิ่งเฮาก็ไปเพราะว่าข้อมูลอีหยังต่างๆน่ะ ไอ้บอยเรากรอกให้แล้วตั้งแต่ชุดก่อนพู้นแหละแต่ว่ามันบ่ได้เด้เฮาบ่มีบัตรประชาชนหั้นนะ บ่มีบัตรประชาชนเลย ซอยให้เลือกก็คือบัตรประชาชน หรือว่าบัตรประจำตัวนั่นเอง บัตรประจำตัวหรือว่าอิหยัง พาสปอร์ตเนาะหนังสือเดินทางแล้วก็อิหยัง
แล้วเอาแต่นอ
อิหยังใบยั่งยืนอิหยังนี่แหละอันที่ที่ที่อยู่อาศัยบ่จังซี่แหละ บัดนี้ทางเลือกของดาวก็คือใบขับขี่เนาะดาวก็ไปเซ็งใบขับขี่ ก็ได้มาแล้วก็ถ่ายรูป กรอกเข้าไป ก็บ่ได้เฮิงพี่น้องตะกี้ก็คิดว่าตอนเช้าพู้ เพื่อมันตรวจสอบมันหยังเนาะบัดแล้วยามมื้อแลงเนาะดาวนอน ติดโทรศัพท์ไปมาแล้วกดเข้าไปเบิ่งเพิ่นอ้าวมันเปิดให้แล้วมันกลับมาเปิดสร้างรายได้ได้คือเก่าแล้วเย้ ดีใจบ่ เย้ ตอนนี้ช่อง YouTube ของเฮาก็เปิดสร้างรายได้ได้แล้วได้คือเก่าแล้วบัดนี้ มีแต่อีหยังขั้นตอนต่อไปคืออีหยังพี่น้อง ส่งขอพินบ่จั่งซี้บ่ดาวก็บ่ฮู้ รายละเอียดบ่ฮู้ปานใดเนาะมีแต่ถามปรึกษาซุมอ้ายเอื้อยหั้นแหละเพิ่นเป็นคนช่วยเพิ่นเฮ็ดให้ ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วขั้นตอนนี้บัดนี้มีแต่เฮาก็เร่ง พยายามแบบลงคลิปถ่ายคลิป
นี่กาไก่กับปากกากับกับที่นั่นเนี่ยมู
โดย ก็ฝากพี่น้อง
อะ ตัวนี้
เขาเบิ่งเขาชมคลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้ดาวเนี่ยเด้อจ้าเฮาก็มีกำลังใจสู้ต่อไปแล้วบัดนี้บ๊ายบายยังบ่ได้ลาคลิปลูกหล่า
กาไก่
รถผ่าน
จบ
วันนี้เฮาก็มีแต่ตั้งใจถ่ายคลิปต่างๆลงให้พี่น้องเบิ่งแต่ละมื้อเนาะก็อุปสรรคก็ มีอยู่อย่างหนึ่งก็คือสัญญาณพี่น้องเอ้ยสัญญาณบ่ดีบ้านดาวนะเฮาอยู่บ้านหลังใหม่นี่สัญญาณดีเพราะว่ารักสัญญาณอยู่ใกล้ๆแต่ว่าอยู่บ้านสวนน่ะมันอยู่แคมป์ของเนาะแล้วก็ มันอยู่แบบอยู่ป่าอยู่อันนั้นแน่ก็สัญญาณสิบ่อยากมีอ่ะเหยียบต้นมักพริกลูก
อืม
ถ้าเฮาลงไปแคมป์ของก็มีได้พี่น้องเพราะว่าดาวน่ะใช้สองซิมเนาะดาวใช้ซิมไทยเพราะว่าในบ้านสวนน่ะซิมลาวน่ะใช้บ่ได้เลยแบบโทรอีหยังเน็ตบ่ได้เลย
ยังไม่ได้กินกาไก่
ดาวก็ใช้ซิมไทยนำสลับกันเนาะ เวลาโหลดคลิปก็บางทีก็
กินกาไก่
เอาซิมไทยโหลดบางทีก็บ่ได้
กากาไก่เล
ฮะ
ย
โอ้ยกินขาไก่เด้อ หากอันลงอยู่อันแคมป์คลองอะไรนะมีสัญญาณซิมลาวนะ มีแต่ดาวก็หาจุดหม่องได้สัญญาณดีๆก็ไปปาโทรศัพท์ไว้โหลดคลิปไว้ถ้าสัญญาณมันมีทุกหม่องก็สิสะดวกอยู่พี่น้องแบบเฮาถ่ายคลิปแล้วเฮาก็ตัดลงเนาะเฮาก็ไปหาเฮ็ดเวียกอันนี้เฮาต้องได้ไปจดจ่อแบบลงคลิปต้องไปหาหม่องมีสัญญาณหั้นนะแล้วเวียกเฮาก็หลายแต่เฮาก็ต้องได้ญาติเฮ็ดเนาะ นี่ สุดท้ายอย่าเฮ็ดลูกนั่งดีๆสิเลย
ได้เกือบงามบาเบ้
โอ้ยอย่ายึงขึ้นจับขึ้นดีๆนี่
ได้เกือบงาม
เกิมงามอ้างเกิมงามป้าลุงโอ้ยเห็นผู้ใดก็อ้างพี่น้องเอ้ยอ้างลุงร้อนอยู่ประมาณสิบเถื่ออะไรนี่แหละ
อ่ะ นี่อยากเกิ
นี่โอ้ยอย่ายึงขึ้นคักหลายลูกเฮ็ดจังซี่
ด
เกิมงามอีหลาไผซื้อให้
ดาว
ไผซื้อให้ขอบใจหรือยัง
กับใจ
ขอบใจเด้อนบพร้อม
ใจแล้ว
ขอบใจเด้อแม่จ๋า สายเอิ้น เอิ้นป้าลุงกินหยังอีหลาได้หยัง
กินได้กินกาไก่
กินคักไก่
น้องไก่
น่องไก่จบเจือกรอกเข้าไปก็คือได้เลยได้แบบไวรวดเร็วเลยจ้าปันนี้ช่องของเรากลับมาเป็นปกติแล้ว
มื่อแรกกับมันหนาหมูบานก
ปันนี้ เมื่อวานพอบันนี้ดาวก็คือจะได้ลงคลิปปกติแหละพี่น้องเพราะว่าช่วงนั้นเนาะมันเปิดสร้างรายได้บ่ได้เฮามันปิดการสร้างรายได้เฮาเฮาก็คลิปเฮาก็บ่ได้คอยลงหลาย
ม
เพราะว่าลงไปก็
อืมแบบไรแบบไร
มันก็บ่ได้เก็บเหรียญบ่ได้เก็บหยังบัดนี้เฮาก็
น้องกุง
ลงคลิปได้ตามปกติจ้าบัดนี้ดีใจสุดๆเลยกว่าสิผ่านมาได้ฮะ
น้าเอามากินตอนเช้า น้ากินตอนเช้า
โดยกินอ่ะลูกบัดนี้แม่สิเก็บหมักพริกยำออก ถอย
เอามากินตอนเช้า
เออเอาไปกินตอนเช้าเอาไปกินกับข้าวบ่ลูก
อืม
เออยำออกยำออกบัดนี้ อันนี้ดาวข่าวมาอั่นส่งเด็กๆไปโรงเรียนน่ะน้องมะนาวก็ใส่เสื้อขาวเพิ่นว่าสิไปอยู่นำเอื้อยแม่แล้วว่าบ่ให้อยู่ย้านสอเอื้อยสิเข้ามาเก็บหมักพริกพี่น้องเอ้ยเก็บหมักพริกลงตลาดจ้า
อยากไปน้ำ
ไปใส่น้ำ
น้องอยากไปตลาดน้ำ
โอเค ไปกับไป
น้องเจี๊ยบก็บ่ได้
อืมถ้าเฮามีแนวยืนยันแต่ที่แรกมันก็บ่เกิดปัญหาดอกพี่น้องถ้าเฮามีบัตรประชาชนไว้หั้นนะเฮาก็ยืนยันตัวตนเข้าไปมันก็บ่เป็นหยังแต่ว่าอันนี้เฮาเฮา
แม่จ้ะ
<laughs> บ่ได้ยืนยันตัวตนเนาะในเวลาประมาณเดือนปลายหรือเกือบสองเดือนไปพู้นแหละพี่น้องมันก็ปิดแล้วเนาะปิดการสร้างรายได้เพราะว่าเฮาบ่ยืนยันตัวตนหั้นเดะแบบยืนยันตัวตนเพื่อรับรายได้ในอนาคตหั้นนะสมมุติว่าเฮาได้สะสมเหรียญพอหั้นนะเฮาก็กรอกอิหยังต่างๆไว้
แม่ แม่
บัดนี้ก็คือได้แล้ว
แม่รักไปน้ำเพียงไปกินน้ำหัววันเองนะ
เออบัดนี้จังไปแม่เก็บบักพริกก่อนยามออกบัดนี้เออเออเออแล้วเบิ่งแม่ใส่เสื้อแขนยาวก่อนยามไป
หนู มา ก เจ้าดาวไปส่งน้ำ
เออส่งอยู่ยามไปเบิ่ง
ไปกินน้ำปลานะ
<laughs> เออบัดเมื่อก่อน
เออไป
อืมถ้าเราได้หมักพริกพ่อหมากซ้ำพี่น้องเอ้ยเริ่มมีการสอเกิดขึ้นแล้วพริก <laughs> ยามมายามมาโอเคเดี๋ยวสองแม่ลูกเฮาก็สิพากันไปเก็บหมักพริกจ้าบัดนี้หมูใส่เสื้อใส่อีหยังเพราะว่าเดี๋ยวมันก็สิเริ่มชีวิตห่มเลยพี่น้องเอ้ยแดดเฮาก็สิเก็บหมักพริกหนูมะนาวก็ลินทาแม่เด้อ
อืม
<laughs> มีการหายเกิดขึ้นพี่น้องจ้าโอเคจ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อมีแต่มามาอัปเดตให้พี่น้องฟังเนาะก็ดาวก็สิได้ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อหาเก็บหมักพริกก่อนพี่น้องจ้าก็ฝากเข้าเบิ่งเข้าชมคลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้ดาวหน่อยเด้อเจอกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายเด้อบ๊ายบายคนอารมณ์บ่ดีอ่ะกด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 